안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ RAMI กัน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคิดถึง RAMI กันแน่นอน และเชื่อว่า RAMI เองเนี่ยก็คิดถึงแฟนคลับเหมือนกัน ในตอนนี้เนี่ยมีโมเมนต์นะครับเกิดขึ้นเมื่ออดีตเด็กฝึกของทางค่าย YG Entertainment ซึ่งเป็นเด็กฝึกเนี่ยในรุ่นเดียวกันกับ RAMI ได้ออกมาพูดถึงนะครับเป็นข้อความพูดถึงความประทับใจที่มีต่อ RAMI ตอนที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้ฝึกด้วยกัน ได้เจอกัน โดยเขาเนี่ยบอกว่าหลายปีก่อนตอนที่ได้เข้าเป็นเด็กฝึกของทางค่าย YG Entertainment เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ เขาเนี่ยได้รู้จักกับ HARAM นั่นก็คือ RAMI นั่นเอง ซึ่ง RAMI เป็น stage name ชื่อจริงๆ คือชิน HARAM นะครับ เขาบอกว่าเป็นมิตรภาพที่ไม่ได้ยาวนานมากเท่าไหร่นัก แต่ว่ามันทำให้เขาเนี่ยจดจำได้ว่า HARAM หรือ RAMI นั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ เป็นเพื่อนที่ดีอีกคนหนึ่งของเขาเลย และเขาบอกว่า RAMI เนี่ยสวยสุดๆ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และเป็นคนที่มีความพยายามในตัวเองที่สูงมากๆเลย เขาบอกว่ายังจำเธอได้ในฐานะของเด็กสาวที่พยายามฝึกฝนเทคนิคต่างๆอย่างสมบูรณ์แบบเป็นคนที่มีความพยายามมากๆ เขาบอกว่า RAMI เนี่ยพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างพัฒนาเทคนิคหลายๆ อย่างหลายๆด้านเนี่ยอยู่สม่ำเสมอ จนกระทั่งในตอนนี้เธอนั้นประสบความสำเร็จแล้ว แม้ว่าคนอื่นๆจะยอมแพ้ไปแล้วก็ตาม แต่เธอนั้นไม่ยอมแพ้เลย เธอฝึกฝนให้หนักกว่าคนอื่นๆ เป็นสองเท่าอยู่ตลอดทุกครั้ง และก็ยังบอกว่า RAMI เนี่ยยังแยกนะครับไปฝึกพิเศษเพิ่มเติมด้วยตัวของ RAMI เองด้วยเมื่อเธอรู้สึกว่าทักษะในการเต้นอาจจะยังมีข้อบกพร่องอยู่ RAMI ไม่เคยปล่อยให้ข้อบกพร่องนั้นอยู่กับเธอได้นาน เธอจะไปฝึกฝนพิเศษที่นอกเหนือไปจากการฝึกที่ค่ายให้มาอีกด้วย และเขาบอกว่า HARAM เป็นคนที่มีความทุ่มเท แถมยังเป็นคนที่มีความพยายามมากกว่าใครๆที่ฉันเคยเห็นมา เธอมี passion อย่างแรงสูง เธอมี passion ที่แรงกล้ามากๆในสิ่งที่เธอนั้นอยากจะทำ ดังนั้นได้โปรดอย่าท้อถอย และพวกเรามาให้กำลังใจ RAMI กัน นี่คือข้อความนะครับของอดีตเด็กฝึกที่เคยได้ฝึกฝนร่วมกับ RAMI มา และก็ได้รู้จัก RAMI ในช่วงระยะเวลานั้น เขาบอกว่า RAMI เก่งพยายามไม่หยุดและฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก ในวันนี้ที่เธอประสบความสำเร็จทุกอย่างคือควรค่ามากๆแล้ว หลังจากนี้ไปเรามานับวันรอการกลับมาของ RAMI กันดีกว่านะครับไหนใครเป็นเมน RAMI บ้าง พอได้เห็นอะไรแบบนี้ได้รับรู้อะไรแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่ารักไม่ผิดคนไหมคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจ RAMI กันดีกว่า รีบๆกลับมานะแม่ปลากระพงน้อยของมอนสตี้ทุกคน